ท่านประธานครับ ผมขอฝากคำถามท่านประธานไปถึงท่านจิรัต จิรัชยาสัพพโส พรรคเพื่อไทย ต้องขออภัยที่เอ่ยนามท่าน ที่เป็นห่วงเรื่องการปรับค่าจ้างขั้นต่ำทุกปี จะทำให้นักลงทุนต่างประเทศไม่มาลงทุนในประเทศไทย ผมอยากเรียนถามท่านว่า เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้หกร้อยบาทต่อวันน่ะ คืออะไรครับ ท่านห่วงนักลงทุนบอกว่าจะไม่มาลงทุนที่ประเทศไทย ท่านลืมแล้วเหรอครับว่าท่านหาเสียงไว้ที่หกร้อยบาท ต่อวัน
ต้นปีหน้า ค่าแรงขึ้นแน่นอน
มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ
ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปคนไทย มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ
เราพูดไปหลายหนแล้วว่าพรรคเพื่อไทยมีความตั้งใจที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติ
เขาไม่ได้แค่ร่วมรัฐบาลแล้วไม่ได้เห็นหัวพี่น้องประชาชน เขายังเป็นพรรคที่จะเสนอนำกัญชาเสรีมามอมเมาลูกหลานพี่น้องทุกคนครับ
มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้ง